ไดจ๊ะจับมือสู้วิกฤตผุดเพจเราต้องรอด ช่วยส่งผู้ป่วยโควิดให้ถึงมือหมอ เรียกว่าคู่หูคู่บุญเลยก็ว่าได้สำหรับสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทย และพี่สาวเคารพรักไดไดอาน่าจงจินตนาการ เพราะนอกจากทั้งคู่จะคอยช่วยเหลือกันและกันมาตลอดแล้ว ล่าสุดก็ยังร่วมมือกันทำสิ่งดีๆ เป็นประโยชน์แก่ประเทศอีก โดยการสร้างเพจ เฟซบุ๊ก เราต้องรอดขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประสานจัดหาเตียง และโรงพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้ได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งสาวไดได้โพสต์ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไว้เป็นข้อความระบุว่า นอนไม่หลับค่ะ ขอใช้เวลาที่อยู่บ้านไม่มีงานเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หาเตียงไม่ได้นะคะ เบื้องต้นให้คำสัญญาไม่ได้จริงๆนะคะ ว่าทุกคนจะมีเตียง ยังไงเราต้องรักษาตามอาการตามคิว แต่จะใช้พลังประสานงานอย่างสุดความสามารถที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะในเคสวิกฤตต้องรีบให้ถึงมือหมอเร็วที่สุด หากใครมีคำแนะนำว่าต้องทำยังไง หรือช่วยตรงไหนยังไงก็แชร์กันมาได้เลยค่ะ ออกไปช่วยลงพื้นที่ไม่ได้ แต่มีอะไรช่วยได้ยินดีค่ะ ขอความกรุณางดดราม่าทุกกรณีนะคะ หากมีท่านผู้นำเขตชุมชนท่านใด ไม่ว่าจะสังกัดไหนที่พอจะช่วยเหลือกันได้ รบกวนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนคือคนไทยเหมือนกัน มีอะไรช่วยได้ช่วยกันค่ะ พร้อมกันนี้ได้ทำเพจนี้ขึ้นมากับน้องที่มีใจช่วยเช่นกัน จ๊ะนงผณีมหาดไทย เราสองคนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย มีอะไรให้ทำยินดีรับใช้ค่ะ เราต้องรอด มีอะไรมาแจ้งที่เพจนะคะ เบื้องต้นขอแจ้งคุณสมบัติผู้รับการช่วยเหลือ หนึ่ง ต้องมีหลักฐานการตรวจยืนยันว่าติดเชื้อ หรือข้อบ่งชี้อาการป่วยเช่น เอส เอ็ม เอส คลิปหรือภาพ สอง ไม่เจาะจงเลือกสถานพยาบาลปลายทางที่เราหาให้ ด้านจ๊ะเองก็ได้โพสต์ภาพ ไอ จี เป็นแชทการสนทนาที่ตนได้ขอให้ไดช่วยประสานงาน เรื่องการหาเตียงให้ผู้ป่วยโควิด พร้อมใส่แคปชั่นชื่นชมพี่สาวคนนี้ว่าเป็นคนดีมาจากใจที่บริสุทธิ์ และขอบคุณโชคชะตาที่ได้นำพามาเจอคนดีๆแบบพี่ได ผู้หญิงคนนี้ดีมาจากใจที่บริสุทธิ์จริงๆ เมื่อสักพักมีคนส่งเคสผู้ป่วยเป็นโควิด และไม่มีเตียงไม่มีรถโรงพยาบาลไปรับ มาให้ที่เพจจ๊ะ จ๊ะก็ประสานงานกับทางญาติผู้ป่วย ขอผลตรวจชื่อไปตรวจที่ไหนและเบอร์ พอได้ทุกอย่างมา จ๊ะก็โทรหาพี่ได ให้ประสานงานหน่วยงานต่างๆให้ที แป๊บเดียวพี่ไดก็ส่งกลับมาว่าจ๊ะ เราต้องช่วยออกค่ารักษาให้เขา เพราะโรงพยาบาลสนามเตียงเต็ม ต้องตามคิว เดี๋ยวพี่เช็คโรงพยาบาลเอกชนก่อนว่าโรงพยาบาลไหนเตียงไม่เต็ม อันนี้เขาก็หายไปพักนึง แล้วโทรกลับมาบอกว่ามีรถไปรับเคสนี้แล้ว โห หัวอกอีจ๊ะ โคตรสบายใจเลย ขอบคุณโชคชะตาที่นำพามาเจอคนที่ดี ดีจริงๆจากใจแบบพี่ แอท เลดี้ไดน่า รักนะฮีโร่ของน้อง ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว เมเนเจอร์ออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ